ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆแดดแจ่มแดดจ้าค่ะวันนี้คุณแม่มีคลิปผ้าไหมมือสองมาฝากนะคะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะผืนนี้600 บาทนะคะเขาเรียกว่าลายสาคูค่ะ คนเฒ่าคนแก่สุรินทร์เขาเรียกว่าลายสาคูนะคะ สาคูค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ แล้วก็ทอไปด้วยหยาดฝนนะคะ ค่ะสวยค่ะ ราคาอยู่ที่600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ไม่มีบาดแผลนะคะ ราคา600 บาทค่ะเขาเรียกว่าสาคูค่ะหยาดฝนสาคูนะคะ ปรมค่ะ คุณแม่ปรมก็เรียกค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ600 บาทนะคะ ค่ะผ้าผืนนี้ มันจากนี้ค่ะค่ะอยู่ข้างบนนี้ค่ะ แต่600 บาทนะคะ อันนี้ค่ะแต่แนมเห็นปองกระแปงนะกระปองกระแปงนะคะ เป็น ค่ะรอยเข็มขัดค่ะ เข็มขัดเกาะเข็มขัดเกาะบานห้าว่าเข็มขัดเกาะค่ะนงค่ะนงให้หลานไปล่ำค่ะ ค่ะใส่ให้หลานไปลำนะคะ พอดีก็เวลาดึงเข็มขัดที่คาดให้หลานดึงมาเข็มขัดเกาะแค่นั้นแหละค่ะ ค่ะอยู่ที่600 บาทนะคะ เนื้องานสวยงามมากค่ะ ค่ะสีม่วงชมพูค่ะ เป็นลายค่ะลายนกยุงนะคะ ปกติถ้าไม่มีตรงนี้นะคะ ราคาไม่ได้อยู่ที่600 บาทนะคะ ค่ะท่านบอกว่าท่านคาดเข็มขัดให้หลานไปลำค่ะ ใส่ให้หลานไปลำค่ะ เวลาถอดเข็มขัดออกมันก็เลยเกาะนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะมันแต่ว่ามันอยู่ข้างบนนะคะ นั่นแหละค่ะ มองเห็นนะคะ มันอยู่ข้างบนค่ะ ค่ะ เวลาเรานุ่งไปมันก็อยู่ข้างบนป้ายผ้าไปแบบนี้มันก็มองไม่เห็นส่วนที่มันเป็นรูกระป๋องกระแป๋งนะคะ ค่ะราคา600 บาทนะคะ ค่ะส่วนที่มองเห็นกำปองแกงแปงนั้นค่ะอยู่ที่ ค่ะเข็มขัดค่ะ เวลาดึงเข็มขัดคาดเข็มขัดให้หลาน เวลาดึงเข็มขัดออกเข็มขัดก็เลยเกาะค่ะ ค่ะนี่ก็600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นลายนกยุงลำแพนค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ600 บาทค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่ก็600บาทค่ะลายโฮนค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะโฮนเก่าโฮนโบราณนะคะไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะราคา600บาทค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะโฮนผืนนี้ค่ะผืนใหญ่ค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะราคา600บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ600บาทผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะมือสองนะคะนิ่มมากค่ะท่านจะไปตัดกระโปรงหรือตัดเสื้อก็โอเคนะคะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะค่ะราคา600บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักค่ะราคา600บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ600บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็600บาทนะคะ ค่ะสีเขียวค่ะ ค่ะไม่มีบาดแผลนะคะอันนี้ก็600บาทค่ะตรงนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เย็บถุงนะคะ ค่ะยางอันนี้อยู่ค่ะเพราะว่า รอยท่านตัดไอ้รอยท่านตัดเป็นกระโปรงค่ะแล้วก็ท่านก็เลยเลาะออกมาค่ะไม่เป็นกระโปรงค่ะเลาะออกมาก็เลย นำมาเป็นผืนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่600บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะท่านจะไปตัดชุดไอ้ตัด ค่ะท่านจะไปตัดก็ได้นะคะราคา600บาทค่ะ ค่ะไปตัด ตัดเป็นผ้าถุงป้ายหรือกระโปรงก็ได้ค่ะ600บาทนะคะ ค่ะมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าค่ะ ค่ะไม่ได้ไปต่อมือจากพ่อค้าคนกลางนะคะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะแล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะทำงานเป็นทีมนะคะ ค่ะ600บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ600บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนี่ก็600บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะเนื้อผ้านิ่มละเอียดนะคะ ค่ะ600บาทค่ะมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ค่ะค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะนิ่มละเอียดพลิ้วค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะนี่ก็600บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ600บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ600บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ600บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรแจ้งค่ะ600บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ600บาทค่ะ ค่ะมีแต่ไหมน้อยค่ะสวยงามมากเลยค่ะบ้านนี้ทอผ้าสวยค่ะมีแต่ไหมน้อยค่ะ ค่ะนี่ก็600 บาทนะคะผืนนี้ค่ะนี่ก็เป็นน้ำไหลค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ600 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะกลับด้านนะคะ เป็นน้ำไหลค่ะน้ำไหลก็สวยค่ะ ค่ะเวลาเรานุ่งเราโชว์ตัวไหนก็ได้ค่ะเป็นน้ำไหลนะคะ ค่ะ600 บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะตัดจะเอาไปตัดกระโปรงก็ได้ค่ะตัดกางเกงก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเราโชว์ค่ะนี่โชว์ได้ด้านเดียวโชว์ด้านไหนก็ได้ค่ะ ค่ะเป็นน้ำไหลค่ะเนื้อผ้าดีมากค่ะเนื้องานสวยค่ะ ค่ะ600 บาทค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่เด่นชัดค่ะภาพไม่คมชัดนะคะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะนี่600 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะผ้าพวกนี้มีแต่ผ้าโอบนะคะเขาเรียกว่าผ้าไหมโอบค่ะเขาจะไม่แต้มค่ะ ค่ะเขาจะย้อมสีแล้วก็มัดแล้วก็ลงไปต้มค่ะมันจะติดสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะนี่ก็600 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ